แล้วต้นนี้ก็ได้เนาะ แค่คุมให้เนาะ
อาจารย์ออกคนเดียวนะ
ใช่หมด
เอาคนเดียวกันคุณทำจริงคุณเลี้ยง
คุณทำพูดเลย
อาจารย์คุยหน่อย
รากหอม
เอาหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวอ่ะ
โอ้หัวลุงวะเนี่ย
โอ้
หัก
โอ้นี่
นี่หัวที่กัน เจ้าหักก็หักลึกเลย
พญารากหอม
พญารากหอม หอมก็จานเลยจาน เบาเลยมันต้องแค่นะเอาผมเบาเลย ไหนไหม
แต่ว่ามาไทยในหลุมนี่ก็ได้นี่ฉากนี่
อะไรครับ
หมาดงสูงจานนี้ปลูกใส่กระถาง
นี่มันมดเลย
ลึกๆจานนั่น
หากมันอยู่ลึก
จักนะ ถามล่ะคิดว่าโต คิดว่าโต
นี่แหละรากหอม
ผมก็หัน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 
หอมลูก ลึกต้นน้อยๆนั่นน่ะ
หอมวะ
นี่นี่นี่ใส่หมดเลย
อ๋อแค่นักว่ะ มันไปหักมันไซไปกันนี่
นี่
หักมันไซ
กิโลเป็นแสนมันลุงนะเอาเป็นอย่างมาโคตรขาย
เดี๋ยวถ้านั่นนักเรียน ฉันเอาไปปลูกบ้าน
ว่าโลกโลกโลกมั้ง
เดี๋ยวจะบอกมันผม ผม เดี๋ยวถ้าผมโจ้ไหม
หอม
หอมหอมฮะหอม
มันหอมกับ
หอมมากเลย นางพญา รากหอม นางพญาหอมรากหอม หอมจริงๆ หอมหอมกับพี่
หอมอยู่สูงมัน
โอ้นี่ได้แต่อีอะไรครับ
หอมมากเลยหอม
ตังกุยจับเหมือนได้นะคะเหมือนสมนะ
หอมไหม
หอมหอมเสริมสมรรถเพศทางเพศสำหรับผู้ชาย
อันนี้เป็นห้องต้นอย่างไรครับ
พญารากหอมพญารากหอม
เดี๋ยวไปทำยังไงต่อฮะเอาไปทำไงเป็นแสนเนาะ
เป็นแสนครับ
แสนนะฮะ
หอมหอมหอม ใบหอม
หอม
เดี๋ยวเราก็เอาไปต้ม
ไปที่หน่อย เอาเปลือกอะไรออกแล้ว จากที่ขุดมาได้ทำอะไรต่อครับ
เราก็เอาเอามาล้างทำความสะอาด
ทำความสะอาด
ออกไปแล้วก็ ล้าง
ใส่กระถิ่นน้ำร้อนล่ะอันนี้เอาต้มละป๋าล่ะ
ต้ม
อ่ะปิด
ร้อนนะครับ ร้อนมากเลย
อันนี้เป็นยังป๋อ ยังก็
น้ำพญารากหอมนะ
โอ้
เขาบอกว่าดีสำหรับคนชาย บำรุงกำลังกำลังครับใช้ดื่ม
ตีคุยนะเสียง
สบายมากเลย
ตีสำหรับมาตัว
ว่านพญารากหอมนะครับ หลังจากที่ต้มแล้วกลิ่นในน้ำก็จะหอม บางคนก็กลิ่นเหมือนโสม บางคนก็บอกกลิ่นเหมือนกระชายนะครับ เหมือนตังกุยจับอย่างเงี้ยครับ แต่สรรพคุณก็หลายด้านครับบำรุงกำลัง เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ ที่บอกมานะครับที่เขาบอกมา แล้วขึ้นเองตามธรรมชาติครับ ตัวนี้นะครับ ใครไม่รู้ก็นึกว่าหญ้านะครับ เขาบอกว่าแพงอยู่นะครับ กิโลนึงกว่านี่ขนาดขุดมา เป็นศอกก็ได้แค่นี้ครับ
โล
ค้นหากิโลนึงก็หลักหมื่นหรือแสนถึงแสนนะครับ
ปัจจุบันนี้หายากไหมครับ
เห็น ก็ อาจจะขึ้นไปในบางพื้นที่ แต่ถามว่ายากไหมมันบางที่ก็ไม่มีครับ แต่นี่ขึ้นเองตามธรรมชาติครับบำรุงกำลังครับ เสริมสร้างสมรรถภาพครับ
สมรรถภาพทางเพศนี่
ครับ
ชื่ออะไรนะฮะชื่อชื่อ
พญารากหอมครับ
พญารากหอม